หลายๆคนบอกว่าจัดสเปคงบ 15,000 จะไปจัด Pentium ใส่การ์ดจอแรงๆทำไม วันนี้ผมแอดมินบิ๊กจะมาพิสูจน์ให้ดูกันว่า Pentium กับ GTX 960 จะเล่นเกมได้ดีมากแค่ไหน เหมือนที่เพื่อนๆ ได้ยินกันมาหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC นะครับ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินบิ๊กกันเหมือนเช่นเคยสำหรับอย่างที่จั่วหัวกันไปแล้วว่าเราจะมาพูดถึง Pentium G ปะทะ GTX 960 ในงบประมาณ 15,000 สำหรับจัดสเปค PC นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคกันก่อนเลย แน่นอนตัวนี้เป็นหน่วยประมวลผลกลางที่ผมเลือกมานะครับ เป็น Pentium G 3240 นะครับ รันผ่าน RAM 8 GB ในเวอร์ชันของ Kingston Bus DDR3 นะครับผม DDR3 Bus 1600 เมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดที่ถูกที่สุดในท้องตลาดอย่าง ASRock H81M VG4 ตัวนี้เป็น ITX Mainboard นะครับผม พ่วงกับ Power Supply 500 วัตต์จาก Raidmax และที่สำคัญเป็นตัวชูโรงเลยก็คือ GTX 960 จากทาง Gigabyte ตัวนี้เป็นการ์ดจอที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับในเวอร์ชัน GTX 960 นะครับ งบประมาณทั้งหมดที่จัดสเปคนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆสัก 15,000 บาท 14,000 15,000 นะครับ ไม่รวมเคสกับฮาร์ดดิสก์เนาะหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าสเปคนี้อย่างใช้อย่าง Pentium เนี่ยมันจะสามารถขับ GTX 960 ได้ดีแค่ไหน ได้แรงหรือเปล่า แล้วจะเล่นเกมใหม่ๆ เกมหนักๆ ได้เป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันในบททดสอบเกมกันได้เลยหลังจากนี้ไปนะครับ ไปดูกันเลยไปครับมาถึงช่วงของการทดสอบเกมกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคผ่าน NVIDIA GeForce Experience กันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปเราใช้ GeForce GTX 960 รันบน Pentium G3240 ที่ 3.1 GHz RAM 8 GB นะครับ หน้าจอใช้แบบ Full HD Driver เป็นตัว 361.75 เดี๋ยวเราจะมาลองรันเกมแรกกับ CS:GO ให้ดูกันเลยนะมาดูเกมแรกกันเลยนะครับกับ CS:GO หรือ Counter Strike Global Offensive ผมปรับที่ Full HD ปรับสุดเลยนะครับ ปรับ High Very High AA 8X AF 16 เดี๋ยวมาดูกันในเกมดีกว่าว่า Frame Rate จะได้เท่าไหร่กับเกมยอดนิยมเกมนี้โอ้โห เฟรม 80 กว่าเฟรมนี่ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ 80-90 เฟรม ถือว่าใช้ได้นะครับกับ Pentium G และ GTX 960 ในราคาสเปค 1,500 บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ แต่เสียงเนี่ยในเกมอาจจะยังไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้ต่อลำโพงไว้นะครับ อันนี้เรามาให้ดูกันก่อนว่ามันเล่นได้ลื่นนะกับ CS:GO ตัวนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูกันอีกสักเล็กน้อยโอ้โห โดนบอทฆ่านี่กากจริงมา ยิงไก่ยิงไก่ เชือดไก่ดีกว่า ฮึบ ฮึบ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 วิ่งวิ่ง frame rate ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ระดับ100นะครับ90ถึง100 เฟรม ใช้ได้เลยนะครับเกมนี้อาจจะไม่กินสเปคมากนักจะเห็นผลแค่นิดหน่อยเดี๋ยวลองไปดูอีกเกมหนึ่งต่อเลยดีกว่า ครับกับเกม Killing Floor เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากเช่นกันนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ NVIDIA สนับสนุน ฟีเจอร์ต่างๆมากมายในเกมนี้ผม ปรับ Full HD ความละเอียดระดับ Ultra นะครับปรับสุดกันเลยทีเดียวบน Pentium G และ GTX 960 นะครับ frame rate นี่ ชิวๆ60 เฟรมนะครับ เกมนี้ออกจะหลอนๆนิดนึง เลือดอาบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดอาบเลือดอาบ นะครับเป็นเกมที่โหดร้ายทารุณมากเช่นกันเกมนี้ไม่มีเสียงเพราะผมยังไม่ได้ต่อลำโพงเอามา test frame rate ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เฉยๆมาดูกันแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ ตัวเกมอย่างที่บอกไปก็ค่อนข้างจะกินสเปคเล็กน้อยนะครับ รันบน GTX 960 กับ Pentium G ได้ลื่นๆ 60 เฟรมอย่างนี้ unit เยอะๆก็ไม่มีปัญหา 60 เฟรมเอาอยู่อุ้ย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  ระเบิด ช่วงที่มีกราฟิกหนักๆก็ยังไม่ตกไปนะครับแน่นอน Pentium G ก็มีประสิทธิภาพเพียงพอกับเกมจำพวก First Person ที่ไม่ได้เปิดกว้างอะไรมากแต่กับเกมที่ เป็น Open World นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะลองรันอีกเกมหนึ่งอย่าง Fallout 4 ให้ได้ดูกันนะครับแต่อันนี้ เดี๋ยวเราให้เล่นให้ดูกันก่อนอีกสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเนาะให้ดูกันก่อนว่ามันลื่นจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วหน่วงอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่า Pentium จะเล่นเกมได้ดีเหรอ นี่ไงครับเห็นชัดเจนแล้วเนาะว่าเล่นได้จริงๆไม่แพ้คู่แข่ง เลยอย่าง AMD นะครับกับ Intel ก็ใช้ได้เช่นกันกับ Pentium G ราคา 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูเกมอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับเกมต่อไปเป็นเกม Fallout 4 มาดูการปรับตั้งค่ากันก่อนนะครับผมปรับ AA ที่ Best Quality AF 16x นะครับ Detail ข้างในเกมผมปรับ High นี่เลย High Quality นะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในเกมดีกว่าว่าจะได้สักกี่เฟรมกันกับ Pentium G บน GTX 960 กับเซ็ตคอมราคา 15,000 บาท หรืออาจจะ 14,000 15,000 ประมาณนี้ ถูกๆ แต่เล่นเกมลื่นนะครับ เข้ามาในตัวเกม Fallout 4 กันแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปปรับ Full HD ระดับ High นะครับ ปรับกันแบบไม่เกรงใจ CPU เลย หลายๆคนหรือว่าหลายๆสื่อ นอกต่างประเทศบอกว่า Pentium G รุ่นนี้ไม่สามารถเล่นเกม Fallout 4 ได้ นี่ไง ผมมาพิสูจน์ให้ดูกันแล้วว่ามันเล่นได้นะ แถมลื่นอีกต่างหากนะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ 40 เฟรม นี่ฉากเห็นชัดๆเลย เปิดกว้างนะครับ เดี๋ยวไปตี monster กันสักหน่อยดีกว่า ไม่มีใครเลย เอา ออกข้างนอกก็ ไม่มี monster เลย เร็ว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  อู้เจอแล้วนะครับ อยู่ข้างนอกนี่เอง เมื่อกี้ไปข้างในไม่เจอ บวกเลยดีกว่างานนี้ เราต้องยิงที่มือ อ้าวแวตหมดแวตหมดตายแล้วครับผม ไม่ได้เล่นนานลืมปุ่ม เสียงไม่มีไม่เร้าใจเลยโอ้โหถอยก่อน เวนเวนเวน ลืมปุ่มโอ้ยตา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 ยนี่เฮ้ย อู้ยตายอู้ ตายเลยครับผม เอาใหม่เอาใหม่ frame rate อย่างที่เห็นกันนะครับ30 40 30ถึง60ว่างี้เถอะ ลื่นๆเลย มาเอาใหม่โหลดใหม่โหลดใหม่ ปืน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  นะบวกบวกบวก frame rate ตอนนี้เจอ monster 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 ฉากระเบิดลดไปเหลือประมาณ30ถือว่ายังลื่นอยู่ นะครับ โอ้โหเยอะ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 ใครยิงกันเนี่ย หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน มาแล้ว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 อุ้ยอู้ ฉากระเบิดก็ลื่นๆอย่างที่เห็นกันเลยนะครับบอกได้เลยว่า Pentium G เนี่ยกับ Fallout 4 กับ GTX 960 ราคา 15,000 เนาะสเปคนี้ 15,000 บาทเท่านั้นเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ก็ถือได้ว่า ตอบโจทย์ข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้แล้ว ว่าถ้าจัดสเปคเล่นเกมเนี่ย CPU ต้องแรงประมาณไหน ถ้าคนงบน้อย Pentium G นี้ก็ใช้ได้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ปรับ High ได้ กับการ์ดจอแรงๆ อย่าง GTX 960 ถือว่าเป็นคอขวดเหมือนกันนะ แต่ยังเป็นคอขวดที่ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ยังพอใช้ขับเคลื่อนกราฟิกการ์ดระดับกลางๆ ค่อนไปทางสูงได้ดีอยู่ทีเดียว อย่างที่ได้เห็นกันนะอันนี้ ตื้อ frame rate หมุนกันให้ดูสักรอบหนึ่ง มีตกไปบ้าง 30 ที่แบบหมุนเร็วๆเนาะ แต่ก็ ขึ้นมา 60 แล้ว ใช้ได้ทีเดียวกับ Fallout 4 นะครับ ครับสำหรับเกมสุดท้ายกับ GTA 5 ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับกับ CPU Pentium G และ GTX 960 ในงบ 15,000 เพราะว่า frame rate สูงแต่ เวลาเล่นจริงแล้วกระตุก แบบหน่วงๆ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นมาดูการปรับตั้งค่าก่อนผมปรับอยู่ที่ Full HD นะครับ และปรับ Normal ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูในเกมกัน อย่างที่บอกไปว่ามัน frame rate สูงแต่มันกระตุก เพราะ CPU ประมวลผลไม่ทันนั่นเองอ่ะเนี่ยลองให้ดูกันนะครับ อันนี้ไม่ได้มีการ fake หรือการอะไร นะครับ cutscene จะลื่นหน่อย แต่พอเล่นจริงๆในตัวเกม มันจะกระตุกแบบ ยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยตึ๊ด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  เวลาหันเวลาอะไรมันจะไม่ smooth นะครับ เหตุผลที่มันกระตุกนะครับ ก็เพราะว่า CPU นั่นเองที่มันมี 2 core และมีความเร็วอยู่ที่ 3.1 GHz เท่านั้นนะครับทำให้การเรียกใช้ และการประมวลผลในตัวเกมประมวลผล การคิดคำนวณของ CPU เองเนี่ยทำได้ช้าทำให้ตัวเกมมีความกระตุกทั้งที่ frame rate เยอะ frame rate เนี่ยอาจจะ แปรผันมาจากตัวการ์ดจอที่ขับเคลื่อนได้ แต่การประมวลผลต่างๆ ยังไม่ดีพอกับ Pentium G ก็เลยทำให้เล่นเกมแล้วมีอาการหน่วงแบบนี้นั่นเองนะครับผม แนะนำใครที่อยากใช้ Intel และเล่นเกมอย่าง GTA ขอแนะนำเป็น Core i3 ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ ส่วนใน Pentium G เกมเบาๆ อย่างที่ไม่กินสเปคมาก หรือกินสเปคหนักๆหน่อยแต่ไม่โหลด CPU 100%เหมือนอย่าง GTA ก็สามารถ ขับเคลื่อนได้กับ GTX 960 อันนี้ก็ขอเป็นฝากไว้เป็นข้อมูลแบบจริงๆ real ๆ ไว้เลยนะครับ ว่ามันกระตุกกับ GTA แต่เกมอื่นไม่เป็นไร ซึ่งถ้าเพื่อนๆ อยากให้เราลองเกมไหนเนี่ย ก็ request กันมาได้เลยนะครับกับ เซตคอมเครื่องนี้ถ้าในครั้งหน้ามีโอกาส เพิ่มเติมให้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมกันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ GTA บอกเลยว่าไม่ไหว เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันอีกสักเล็กน้อย โอ้โห นี่นะหน่วง slow-mo มาก แต่ frame rate เยอะมาก โอ้โห ไม่เคยเจอมาก่อนสภาพนี้ ปื๊ดนะเดี๋ยวลองวิ่งให้ดู <laughs> นะครับ ปื๊ด สุดๆสุดๆยังมีตำรวจข้างนอก อย่างที่บอกไปดูเฟรมสิครับ90เฟรม100เฟรม แต่กระตุก ประหลาดสุดๆ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคอขวดโดยแท้จริง มาแล้ว ให้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันเล่นไม่ได้ โอ้ยิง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 โอ้ยบังคับเมาส์ยังรู้สึกเหมือนมีใครมาบังคับเมาส์แทนเราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยมันคิดอยู่มันคิดอยู่คิดไม่ทัน เนี่ย นะครับผม เนี่ยหมุนก็ไม่ยอมไปตามเมาส์นะครับ แน่นอนเป็นที่ CPU จะให้ดีเป็น Core i3 ที่บอกไปจะดีที่สุดนะก็ไปฝากไว้เป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับกับ Pentium G GTX 960 กับเกมกินสเปคไม่ไหวนะครับกินสเปค CPU เยอะไม่ไหว แต่ถ้าใครที่ไม่ใช้เกมกินสเปคมากนัก Pentium G ก็ยังตอบโจทย์ได้ดีที่สำคัญ เมนบอร์ดของ Pentium G เนี่ยอย่าง 1150 นะครับเป็นชิปเซ็ต Socket LGA 1150 ยังสามารถรองรับการอัปเกรดได้เยอะทีเดียวใครที่มีเงินน้อยๆหน่อย เลือก Pentium G มาใช้เป็นอันดับแรกก่อนก็ได้ แล้วพอมีเงินค่อยไปอัปเกรดเป็น Core i ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลทดสอบของ GTX 960 กับ Pentium G บนเกมทั้ง 4 เกมไม่ว่าจะเป็น Fallout 4 Killing Floor Counter Strike Global Offensive หรือ GTA 5 ที่บอกได้เลยว่า 3 เกมแรกเนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหล แต่มาเจอ GTA 5 เข้าไปเนี่ยบอกได้เลยว่า นะกระตุกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถึงแม้ frame rate จะสูง แต่ CPU ประมวลผลไม่ทันก็ทำให้ตัวเกมไม่สามารถเล่นได้ด้วย ความลื่นไหลอย่างที่เห็นกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำเพื่อนๆซื้อ CPU Core i3 ขึ้นไปถ้าอยากเล่นเกมหนักๆดีกว่า แต่ถ้ามีงบน้อยในราคา 15,000 ประมาณ 15,000 บาทนะครับ แนะนำให้ใช้ในฝั่งของ Core i3 ขึ้นไปจะดีกว่า หรือจะหาซื้อมือ 2 เป็น Core i3 มือ 2 ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่อย่างไรก็ดี ถ้าใครอยากได้คอมพิวเตอร์มือ 1 AMD ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าจะมี core ที่มากกว่านะครับ และเล่นเกมที่กิน CPU เยอะๆ ในราคาใกล้กันได้ดีกว่านะครับ แต่กระนั้นแล้วสำหรับ Pentium G เองก็ทำประสบการณ์เล่นเกมได้ดีนะครับในเกม First Person และในเกมเปิดกว้างที่ไม่โหลด CPU หนักมากอย่าง Fallout 4 รวมไปถึง Counter แล้วก็ Killing Floor แน่นอนเกมอื่นๆก็ยังพอเพียงพอที่จะรับได้นอกจากว่าเพื่อนๆจะไปเล่นเกมกินสเปคอย่าง GTA เมื่อสักครู่ รับรองว่าไม่ไหวแน่นอนเห็นกันแล้วนะครับ เล่นได้แบบ ไม่ work เอาเป็นว่าอันนี้เราก็มาฝาก ให้เพื่อนๆได้ดูกันกับวิดีโอลองของ 2 แบบ real ๆไม่มีกั๊กไม่มีแบบโอ้ตัวนั้นดีตัวนั้นดีอะไรอย่างนี้บอกไปเลยตัวไหนเล่นได้ไม่ดี ก็บอกกันตรงๆเลยนะครับส่วนในวันหน้าถ้าเพื่อนๆอยากให้เรามาลองของกับ notebook หรือ PC ชุดไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามชมนะครับกับผมแอดมินบิ๊กและทาง NotebookSPEC ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ